ค่ะกลับมาพบเจอกับคุณครูเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูเปรี้ยวมีกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะมาให้เด็กๆได้ทำนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์ของครูเปรี้ยวนะคะ วันนี้ก็มีใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ภาชนะใส่สี มีพู่กันแล้วก็มีสีน้ำนะคะ ค่ะเด็กๆคะพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเด็กๆเตรียมหยิบใบงานของตัวเองนะคะ แล้วก็เปิดไปพร้อมๆกับครูเปรี้ยวนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ หน้านี้เลย นี่หน้านี้เป็นรูปภาพอะไรคะ ดอกไม้นั่นเองค่ะ แต่ดอกไม้ยังไม่มีสีสันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะครูเปรี้ยวจะให้เด็กๆนะคะนำสีนี้เลยค่ะ สีน้ำนะคะ มาเทใส่ในภาชนะที่ใส่สี แล้วก็ใช้นิ้วมือของตัวเองค่ะ เป็นนิ้วไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เด็กๆนะคะ จะเป็นนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดของเด็กๆนะคะ เอามือไป จุ่มกับสีแล้วก็แปะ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 ตามตรงที่ดอกไม้เลยนะคะ ให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะว่าทำยังไง เด็กๆบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวไปดูแล้วก็ไปทำพร้อมๆกับครูเปรี้ยวกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ตอนนี้ค่ะครูเปรี้ยวเทสีลงบนจานกระดาษแล้วนะคะ แล้วก็ใช้พู่กันค่ะ คนให้สีเนี่ยมันเข้ากันนะคะ พอคนให้สีมันเข้ากันเสร็จแล้วครูเปรี้ยวก็จะใช้นิ้วของครูเปรี้ยวค่ะครูเปรี้ยวใช้นิ้วชี้ของครูเปรี้ยวนะคะ เอามือไปจุ่มที่สีค่ะ นี่แบบนี้เลย แล้วก็ไปแปะตามแบบนี้นะคะ ปึ๊บ ตึ๊บ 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 นี่เลย ค่อยๆทำไปค่ะ นี่เลย ปึ๊บ ตึ๊บ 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 นี่เป็นยังไงบ้างคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยนี่ค่ะ ผมได้อยากเห็นของเด็กๆนะคะ เด็กๆลองทำดูนะคะว่าจะเป็นยังไง บางคนสีอาจจะไม่เหมือนของครูเปรี้ยวนะคะ จะเป็นสีอย่างอื่นก็ได้ จะเป็นสีน้ำเงิน สีเหลือง สีเขียวก็ได้แล้วแต่นะคะ ตามความถนัดของเด็กๆนะคะ ตามสีที่เด็กๆมีที่บ้านนะคะ ไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้นะคะ เอาสีที่อยู่ที่บ้านนะคะ เด็กๆคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์ของครูเปรี้ยววันนี้นะคะ ก็ จบลงเพียงเท่านี้ค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเด็กๆต้องคอยติดตามนะคะว่าคลิปหน้านะคะคุณครูเปรี้ยวจะมีกิจกรรมสนุกๆอะไรให้เด็กๆได้ทำนะคะค่ะสำหรับวันนี้ครูเปรี้ยวขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ค่ะ